ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะคะ
คุณหนูซีซ่าจะไปไหนคะ
พี่คะ ถ้าพี่อยากได้เงินตรงหน้า พี่ก็ต้องเป็นแม่เลี้ยงคนใหม่ของหนูนะ
อะไรนะ แม่เลี้ยงคนใหม่
คุณหนูซีซ่าจะทำอะไรคะเนี่ย
พี่เบสอย่ามายุ่ง หนูกำลังคุยกับว่าที่แม่เลี้ยงคนใหม่ของหนูอยู่
แล้วทำไมหนูถึงอยากให้พี่เนี่ยไปเป็นแม่เลี้ยงคนใหม่ของหนูอะแล้วแม่หนูไปไหนล่ะ
แม่หนูตายตั้งนานแล้วอะค่ะ ตอนนี้หนูอยู่กับพ่อแล้วก็แฟนใหม่ของพ่อค่ะ
แฟนใหม่ของพ่อ ก็คนนั้นไงแม่เลี้ยงของหนูอะ
แม่เลี้ยงใจร้ายแบบนั้น หนูไม่ยอมรับเป็นแม่หรอกค่ะสรุปแล้วยังไงคะ ถ้าพี่สาวยอมเป็นแม่เลี้ยงคนใหม่ให้หนู เงินทั้งหมดเนี่ย พี่สาวเอาไปได้เลยนะคะ
ก็ได้จ้ะ
เย้งั้นเราไปกันเถอะค่ะคุณแม่
จ้ะ โอ้โห ทำไมบ้านหนูใหญ่โตจังเลยอะ
อ๋อ พ่อหนูเป็นประธานบริษัทค่ะ ก็เลยต้องใหญ่ไว้ก่อน
ว่าแต่บ้านมันดูเงียบๆเนาะ ไม่มีคนอยู่เหรอจ๊ะหนู
ใช่ค่ะ คุณพ่อหนูแล้วก็แฟนของเขากำลังทำธุระที่บริษัทค่ะ
ว่าแต่ ฉันต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อย่างแรกที่ต้องทำก็คือต้องอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวค่ะ
อาบน้ำ แต่งตัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูเตรียมชุดให้แม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่สวยจังเลย
เฮ้ย นี่ใครกันคะอุ้ย เข้ามาอยู่ในบ้านเราได้ยังไงอะ
คุณครับ นี่คุณเป็นใครอ่ะ แล้วเอาชุดพยางผมที่เสียไปแล้วมาใส่ได้ไง
คุณพ่อคะ ผู้หญิงคนนี้คือแม่เลี้ยงคนใหม่ของหนูค่ะ หนูเพิ่งไปจ้างเขามาเองค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
จ้างมาจากไหนลูก
ริมถนนค่ะ
ริมถนน ไม่ใช่ว่าเป็นพวกคนจรจัดคนไร้บ้านเหรอคะอุ้ย
คุณแม่ไม่ใช่คนจรจัดไร้บ้านหรอกค่ะ คุณแม่เป็นขอทานค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ขอทาน นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว อุ้ยคะ ไล่มันออกจากบ้านเลยค่ะ
คุณครับ กรุณาถอดชุดภรรยาของผม แล้วก็ออกไปจากบ้านของผมด้วยครับ
ไม่ หนูจะไม่ยอมให้แม่บิวไปไหนทั้งนั้น พ่อคะ พ่ออย่าไล่แม่บิวเลยนะคะ หนูขอร้องล่ะ
ซีซ่า แต่หนูก็มีแม่กี้อยู่แล้วไง
ไม่เอาไม่เอา หนูอยากให้แม่บิวเป็นแม่คนเดียวเท่านั้น ยังไงแม่บิวก็ต้องอยู่กับหนู
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น คุณพ่อ ถ้าคุณพ่อไม่ยอมให้หนูอยู่กับแม่บิวที่นี่งั้นหนูจะไปอยู่กับแม่บิวที่อื่น
นี่ ซีซ่า อย่าดื้อสิ พ่อสอนอะไรก็ต้องฟังบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ใจแบบนี้
พ่อลูกกำลังคุยกัน คนนอกอย่ายุ่ง พ่อคะ อย่าให้แม่บิวออกจากบ้านเลยนะคะ หนูขอร้องนะคะ หนูอยากให้แม่บิวอยู่ที่นี่นะคะ คุณพ่อ
เอาล่ะเอาล่ะซีซ่า พ่อตกลงให้เขาอยู่ที่นี่ก็ได้
อะไรนะคะอุ้ย ไม่ได้นะคะ คุณจะให้ใครไม่รู้มาอยู่ในบ้านของเราไม่ได้นะคะ แถมยังเป็นขอทานอีกด้วย อย่างเงี้ยไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เอานะกี้ ถือซะว่า จ้างเขามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กซีซ่าก็ได้
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกกี้ ผมเชื่อว่าซีซ่าเขาเป็นคนฉลาด เขารู้ว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนไม่ดีเชื่อผมนะ
คุณแม่คะ สวยไหมคะ
สวยจ้ะ
คุณกี้ นี่คุณเดินภาษาอะไรของคุณ ไม่เห็นเหรอว่าเรากำลังเล่นกันอยู่
ก็นี่มันทางเดินอะใครใช้แกมานั่งอะไรตรงนี้ล่ะฮะ
ก็แค่เดินอ้อมอะมันยากตรงไหน
นี่นางซีซ่าแกอย่ามาใช้น้ำเสียงแบบนี้กับฉันนะฉันเป็นแฟนของพ่อแกนะ
คุณกี้ คุณก็ได้แค่เป็นแฟนใหม่ของพ่อฉันนะ แต่อย่าหวังนะ ว่าจะเป็นแม่ใหม่ของฉัน
นี่นางซีซ่ามันจะมากเกินไปแล้วนะ
คุณกี้หยุดนะคะ อย่ามาตีคุณซีซ่านะ
นี่มันเรื่องของครอบครัวฉัน ขอทานอย่างแกอย่ามาสาระแน
ฉันในฐานะที่เป็นแม่เลี้ยงของคุณซีซ่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะยุ่งค่ะ
แกมันก็เป็นไอ้ขอทานข้างถนนที่เด็กคนเนี้ยจ้างมาเล่นละครเท่านั้นแหละอย่าสำคัญตัวผิดไปหน่อยเลยหัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้างว่าตรงไหนที่ต่ำที่สูงอ่ะฉันเห็นมาตลอดนะว่าตลอดเวลาที่แกอยู่ที่เนี่ยแกเนี่ยแอบส่งสายตาให้อุ้ยอยู่ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะขอทาน
ฉันยอมมีแม่เป็นขอทาน ดีกว่ามีแม่ที่จิตใจร้ายอย่างคุณกี้
นางซีซ่า
เราขึ้นห้องกันดีกว่าค่ะคุณซีซ่า
โถ่เว้ย
คุณกี้เขาเป็นคนแบบนี้ตลอดเวลาหรือเปล่า
ใช่ค่ะคุณแม่ คุณกี้เป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ตอนที่พ่อไม่อยู่บ้าน ในเวลาที่หนูทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเขา บางทีเขาก็มาแอบด่าหนู มาแอบหยิกหนู แล้วก็มาแอบตีหนูด้วยค่ะ
แล้วทำไมหนูถึงไม่บอกพ่อล่ะ
พ่องานยุ่ง เขาไม่ค่อยมีเวลามาคุยกับหนูหรอก อีกอย่างต่อหน้าเขาเขาก็ทำดีกับพ่อ แต่พอลับหลังก็เหมือนที่แม่บิวเห็นนั่นแหละค่ะ จะทำไงดีให้เขาออกจากบ้านนี้ หนูไม่อยากอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายแบบนี้เลย หนูไม่มีความสุขเลยค่ะแม่บิว แม่บิวคะ แม่บิวช่วยทำไงก็ได้ ให้แฟนใหม่ของพ่อออกจากบ้านได้ไหมคะ
อุ้ยคะถึงที่สัมมนาแล้วอย่าลืมโทรมานะคะ
ครับ อ่า บิว ฝากซีซ่าด้วยนะ
ค่ะคุณอุ้ย
ผมไปก่อนนะกี้
ค่ะ นางซีซ่า นี่แกทำหน้าล้อเลียนฉันเหรอฮะ
ทำอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คิดไปเองหรือเปล่า
ฉันเห็นนะว่าแกเนี่ยเบะปากมองบนตอนที่ฉันหอมแก้มพ่อแกทำไมมันน่ารังเกียจน่าขยะแขยงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อุ๊ย นี่คุณกี้พูดเองเลยเหรอคะเนี่ย ฉันอุตส่าห์ไม่พูดนะคะ
หน่อยฉันจะเอาใหญ่แล้วนะ แกรู้ไว้ซะด้วยว่าฉันเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับแม่กันแล้วนะหัดจะพูดจะจาอะไรเนี่ยหัดรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ซะบ้าง
แต่กับผู้ใหญ่บางคนอะพูดแบบเนี้ยมันยังน้อยด้วยซ้ำ
แก ซีซ่าแก
เอาสิทำแล้วก็ทำสิ
หยุดเถอะค่ะคุณกี้ คุณซีซ่ายังเด็กนะคะ อย่าถือสาแกเลยค่ะ
อย่ามาเสือกนางขอทานหลบไป
แม่บิวแม่บิวเป็นอะไรไหมคะ
คำก็แม่สองคำก็แม่ ฉันต่างหากที่เป็นแม่เลี้ยงแก
ไม่ ฉันยอมกำพร้าแม่ดีกว่ามีแม่เลี้ยงอย่างคุณ
นี่แกไม่เคยเห็นฉันเป็นแม่เลยใช่ไหม
ใช่ คุณไม่เป็นแม่สำหรับฉันไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน
ได้ งั้นแกก็เตรียมตัวกำพร้าพ่อทั้งแม่ได้เลยเพราะฉันกับพ่อแกเนี่ยกำลังจะมีลูกใหม่ด้วยกันแกเตรียมตัวเป็นหมาหัวเน่าได้เลยเพราะว่าจะไม่มีใครเอาแกทั้งฉันและพ่อแก
คุณซีซ่า เป็นไงบ้างคะ พอเถอะค่ะคุณกี้ ถือว่าฉันขอนะคะ
ขอทานอย่างแก ก็ขอได้แค่อย่างเดียวแหละ
หยุดทำเรื่องเลวทรามมาทีกี้
โอ้ย
คุณอุ้ยคะ
มีอะไรเหรอบิว
คือฉันมีบางอย่างอยากจะเล่าให้คุณอุ้ยฟังอะค่ะ
อะไรเหรอบิว อะไรนะ
ทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่ฉันเล่านี่แหละค่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ กี้เขาอาจจะดูวินๆไปบ้างไง แต่ผมเชื่อว่า เขาเป็นคนดีนะ เขาคงไม่คิดทำร้ายลูกผมถึงขนาดนั้นหรอก อีกอย่างเนี่ย ซีซ่าเขาไม่ชอบกี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ ซีซ่าเขาอาจจะกุเรื่องขึ้นมาเองก็ได้
เบส เบส เบสมานี่หน่อยสิ เร็ว
มีอะไรเหรอคะ
ฉันขอถามเธอตรงๆเลยนะ ตลอดระยะเวลาที่คุณกี้มาอยู่ที่เนี่ย คุณกี้เคยทำร้ายคุณซีซ่าหรือเปล่า
ว่าไงเบส
ค่ะ คุณกี้มัก ทำร้ายด่าทอคุณหนูตอนที่คุณอุ้ยไม่อยู่ค่ะ
อะไรนะ นี่ ทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรกอะ
เออฉันกลัวคุณกี้นะคะ คุณกี้เขาขู่ฉันว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณอุ้ยเขาก็จะไล่ฉันออกค่ะ
แก นางกี้ แกทำร้ายลูกฉัน อย่าคิดเลย ว่าจะจบสวยอะ
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอุ้ยคือซีซ่าดื้อไงคะฉันก็เลยต้องสั่งสอนในฐานะที่ฉันเป็นแม่เลี้ยงอะค่ะ
แต่สิ่งที่เธอทำเนี่ย มันไม่ใช่การสั่งสอน แต่มันเป็นการรังแกและทำร้ายลูกของฉัน และต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหน มาทำร้ายลูกของฉันอีกเป็นขาด เบส
นี่มันอะไรกันคะอุ้ย
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอว่าอะไร เราเลิกกัน แล้วรีบไสหัวออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลย
ไม่นะคะอุ้ยคือกี้อธิบายแล้วนะคะอุ้ย
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ผมรู้ท่าแท้ของคุณหมดแล้วไป จะไปดีๆ หรือให้ฉันเนี่ยเอาน้ำร้อนมาสาดฮะ
ได้ ทำแบบนี้กับฉันอะอย่ามาเสียดายทีหลังแล้วกัน
ฉันไม่คิดเสียดายหรอก คนที่ทำร้ายครอบครัวของฉันเนี่ย ขอบใจมากนะเบส ซีซ่า พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่ลูกพูดอะ แถมยังให้คนอื่นมารังแกลูกอีกอะ พ่อขอโทษจริงนะ
ไม่เป็นไรกับพ่อ
ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำผมตาสว่างไง ถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ย ผมอยากให้คุณนะ มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับซีซ่าต่อไปครับ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะพัฒนาเป็น แม่เลี้ยงของซีซ่าก็ได้
พี่แอน ทำไมพี่แอนต้องทำขนาดนี้ด้วยเนี่ยไร้สาระมากเลยอะ
แกสิไร้สาระ นั่งอ่านหนังสืออยู่ได้ แทนที่จะมาฝึกแบบยายกี้
พี่แอนฉันกับกี้ไปทำงานบริษัทนะไม่ได้ไปเดินแบบ
พี่แอนไม่ต้องไปสนใจพี่น้ำว้าหรอก กี้จะตั้งใจเทรนกับพี่แอนเพื่อจับผู้ชายรวยๆมาอัพสถานะบ้านเรา ส่วนพี่น้ำว้าเนี่ยก็คงจะได้ยามเป็นผัว
น้องสาวแสนประเสริฐของพี่ มา ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาหัดเดินกันดีกว่านะ ห้ามให้สิ่งของที่อยู่บนหัวตกนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน ไหนพี่แอนบอกว่าหล่อไงวะเฮ้ยสภาพ สวัสดีค่ะ
มาครบแล้วเนาะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โทษที ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ท่านประธานนี่ หล่อจังเลยนะคะ เคยได้ยินว่าเขาบอกว่าท่านประธานเนี่ยเป็นคนรูปหล่อ ไม่คิดเลยนะคะว่า <laughs> จะหล่อขนาดนี้ค่ะ
ผมชินแล้ว มีคนชมผมแบบเนี้ยบ่อยๆ จะเถียงก็ไม่ได้ หลักฐานมันฟ้อง แต่ยังไงอ่ะ ก็สู้ๆนะครับ ผมจับตาดูคุณอยู่
ค่ะ
ค่ะ โอ๊ย เฮ้ยเดินยังไงเนี่ยฮะ
ขอโทษครับ
ซุ่มซ่ามจริงๆเลยตาบอดเลยไงถึงไม่เห็นว่ามีคนเดินอยู่อ่ะ
กี้พอได้แล้วแกจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เอ้าแล้วพี่จะไปเข้าข้างมันทำไมเนี่ย
ก็เขาขอโทษแล้วไงแกจะไปด่าเขาทำไม
น่ารำคาญ มีแต่คนน่ารำคาญ
ฉันต้องขอโทษแทนน้องสาวฉันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
โอ๊ย ท่านประธานคะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ อุ๊ย ปากกาตกอะค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ร้อนจังเลยอะค่ะ ที่นี่แอร์เสียหรือเปล่าอะคะ ท่านประธานร้อนไหมคะ
ขนมค่ะ
ให้ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันอยากขอโทษเรื่องเมื่อเช้าอ่ะ
โถคุณ ผมบอกแล้วไงครับว่าไม่เป็นไรจริง
ไม่ได้แล้วค่ะ ฉันอยากขอโทษคุณจริงๆนะคะ รับไว้เลยค่ะ
ๆครับ
เยนน้ำว้า ไปทำตัวสนิทสนมกับยามทำไม
ฮะ ทำไมจะสนิทไม่ได้อะพี่ ก็ยามมาเขานิสัยดีจะตายอะ
พี่น้ำว้านี่ใฝ่ต่ำจริงๆเลยนะคะ จะเอายามเป็นผัวให้ได้เลยเหรอคะ วันนั้นฉันแค่แซวเล่นเองนะ
เป็นยามแล้วไง เป็นยามเขาก็เป็นคนเหมือนกันน่ะแหละ และอีกอย่างนะ ยามอาร์ตเขาก็นิสัยดี ถ้าเขานิสัยดีเนี่ย ฉันก็จะคบกับเขา ว่าแต่แกเหอะ หัดทำงานซะบ้างนะ ไม่ใช่มัวแต่อ่อยผู้ชาย
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีค่ะ มีเยอะเลยค่ะ เจอกันข้างในนะคะท่านประธาน
ยายกี้นี่มันแซบได้พี่จริงๆเลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะคะ
ได้ครับแล้วเจอกันครับ
ยายน้ำว้านะยายน้ำว้า เฮ้ยไม่ได้ดั่งใจฉันสักเรื่องหนึ่ง
เฮ้ย พี่แอน พี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
ประธานบริษัทแกอยู่ไหน รู้ไหมว่าประธานบริษัทแกเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำยายกี้เนี่ย
ปูยี่ปูยำเหรอคะพี่แอนพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
ดูนี่
พี่แอนคะ กี้ขอโทษนะคะที่กี้ไม่ได้ระวังตัว
พาพี่ไปหาประธานบริษัทเดี๋ยวนี้เลย เขาต้องรับผิดชอบที่ทำให้น้องสาวแสนดีของพี่เนี่ยต้องเสียหาย
ต้องการเจอผมงั้นเหรอครับ
อาร์ตทำไมคุณถึงแต่งชุดแบบนี้มาคะแล้วท่านประธานทำไมถึงแต่งชุดรปภล่ะคะ
ผมใส่ชุดนี้ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าประธานบริษัทเนี่ยก็ต้องแต่งตัวให้ดูภูมิฐานสิครับ
หมายความว่ายังไงอะ ถ้านายเป็นประธานบริษัท แล้วนั่นล่ะ
เป็นยามครับผม
พี่กี้
นี่ เล่นบ้าอะไรกันเนี่ยฮะพยายามมาแต่งตัวเป็นประธานบริษัทบ้าไปแล้วหรือไง
แล้วคุณกับน้องสาวล่ะครับ คิดจะทำอะไรกันอยู่อะอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับ
ห้องท่านประธานนี่มันแอร์เย็นจริงๆเลยเว้ย เก้าอี้กันนั่งสบาย สวัสดีครับท่านประธาน
ฉันบอกนายแล้วไง ว่าตอนเนี้ย ฉันชื่อว่ายามอาร์ต
ครับ
เป็นไงบ้างสองคนนั้นเชื่อยัง ว่านายเนี่ยเป็นประธานบริษัท
เชื่อสนิทใจเลยครับคุณอาร์ต
ดีมาก นายกำชับคนในแผนกแล้วใช่ไหมว่าให้ทำตัวยังไง
ใช่ครับ ผมแจ้งคนในแผนกนั้นแล้วว่าท่านประธานจะรับน้องพนักงานใหม่นิดหน่อยทุกคนยินดีให้ความร่วมมือครับ
ดีมาก
ว่าแต่ ท่านประธานทำแบบนี้ทำไมครับปกติไม่เคยเห็นทำแบบนี้เลย
พี่เนี่ยดีใจจริงๆเลยนะจ๊ะที่น้องสาวของพี่ทั้งสองคนเนี่ยได้งานที่บริษัท BSC พร้อมกัน
แค่ได้งานทำต้องพามากินอาหารแพงๆแบบนี้เลยเหรอพี่แอนเปลืองนะเนี่ย
นี่พี่นวะพี่จะขี้งกทำไมเนี่ยไม่รู้จักเหรอคำว่าซื้อสังคมอะเฉ่มจริงๆเลย
ใช่แกนี่ มันไม่ได้เรื่องเลยนะดูน้องแกสิเนี่ยแล้ว นี่อะไรอะแต่งตัวอะไรมาเนี่ยฮะใส่องค์ใส่เอี้ยมยังกระเด็กกระโปโล
โอ้ยพี่ช่างชุดฉันธนาแค่มากินข้าวพี่จะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
นี่ไม่ได้เราเป็นผู้หญิงเราต้องแต่งตัวสวยแล้วก็ดูดีตลอดเวลาเข้าใจไหม เฮ้ยฉันได้ข่าวมาว่าประธานบริษัทของพวกแกเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยเลยนี่ได้เจอหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยพี่แอนหล่อจริงๆหรอ
เขาก็ว่าแบบนั้นแหละนี่พวกแกทั้งสองคนเนี่ยต้องไปอ่อยประธานบริษัทมาเป็นผัวให้ได้เข้าใจไหมแกคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องอ่อยมาให้ได้เข้าใจไหม
ไม่เอาอ่ะ
ฉันเอาเองพี่แอนไม่ต้องห่วงนะฉันจะเอาเศรษฐีมาเป็นน้องเขยพี่ให้ได้เลย
เลิศน้องสาวพี่มันต้องแบบนี้สิจ๊ะ <laughs> นี่ ส่วนแกเนี่ยนะถ้าวันที่แม่คลอดแกมาเนี่ยแล้วฉันไม่ได้เป็นคนไปรับแกวันแรกเนี่ยฉันคงคิดว่าแกเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกับฉันแล้วเนี่ย ไม่ได้เชื่อพี่มาสักนิดนึง <laughs> โต๊ะข้างหลังขำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
พี่ว่าเดี๋ยวสั่งอาหารเพิ่มอีกดีกว่าเนาะ
ท่านประธาน ท่านประธานขำอะไรครับเนี่ย
เออนะมันเรื่องฉัน นายอย่าลืมนะเว้ย ห้ามหลุดเด็ดขาด
ครับผม
งั้น แสดงว่าเมื่อเช้านี้ ฉันกับแก
เราสองคน กัน
อี ไอ้ทุเรศไอ้ชั่ว จะอ้วก
คุณกี้ครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะถึงผมจะเป็นแค่ยาม แต่ผมก็พร้อมจะรับผิดชอบคุณกี้ด้วยความเต็มใจนะครับ
รับผิดชอบผีอะไรล่ะ
ที่หลังนะครับอย่าสอนน้องสาวให้ทำตัวแบบนี้อีกนะครับ มันไม่คุ้มหรอกครับ
คุณแอนครับ รอผมด้วยผมพร้อมจะรับผิดชอบน้องสาวคุณแอนนะครับ
เออคือ ฉันต้อง ขอโทษแทนครอบครัวฉันด้วยนะคะที่สร้างความวุ่นวายให้กับคุณน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอาจจะเล่นแรงไปหน่อยอะแต่อย่างน้อยก็ทำให้ผมได้มาเจอคุณ ผู้หญิงที่จิตใจดี ที่ไม่มองคนอื่นแค่ภายนอกครับ
ขอบคุณมากนะคะ